มาแล้วโอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมกับพวกกับผม Feeling rock เช่นเคยฮะแล้ววันนี้น้องเมย์กลับมาแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ Maybe MB Venus อ่ะ
วันนี้
เกม
เอาน้องมาเล่นด้วยครับวันนี้ Insurgent นะฮะ
เอ้าเอา เอาเอาไอ้เหี้ยทำไมเหลืออยู่แค่นี้ล่ะ
อะไรวะ
ทำไมดูแหลกๆไงไม่รู้
อะไรวะ
ก็ครบนะ
ลุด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 
ไผหลุด
พี่ดิวหลุดพี่ดิวรีบจอยเข้ามาพี่ดิวหลุดแล้วโอ๊ยตายแล้วพี่เอ้ยไม่ทำอะไรหลุดซะแล้ว
กูบอกแล้ว
อุ้ย
ไปช่วย
โอ้ลอยลอย
ตั้งโอ้โหโคตรแม่น
โอ้ไม่โดน
โอ้ยิงโคตรแม่นเมื่อกี้
ระวังซีโฟระวังเขาแปะซีโฟใส่
ไม่ตกนะคะหนู
ทำไมเมดู
นอหลบ
อุ้ย
แหลกๆไงไม่รู้อ่ะ
ทันหลบทัน
ลากเหรอพี่ไม่แหลกว่ะพี่ปกติ
เขาเรียกว่า pro player
เลย
หรือไม่ได้ใช้นานเหมือนโปรแกรมเก่าวะ
พี่รู้จักไหมพี่ pro player
อ๋อหนูตั้ง
<laughs> เหมือนอยากย้ายขึ้นอะไรเงี้ยเลยแหลกเกี่ยวไหม
FPS ไว้เท่าไหร่
พี่เมย์ใช้โปรแกรมอะไรอ่ะพี่
เกี่ยวไหมมันไม่อันนี้ตั้งแต่เป็นไข้อีกแล้ว
พี่เมย์ใช้โปรแกรมอะไรอัดใหม่อ่ะพี่
โดน
action ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ย
มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาเดี๋ยวมันขึ้นมา
action ไง
ตั้มโอ้โหกลางลำกลางลำอัดเลยอัดเลย
โอ้ยล่วง
ไอ้เหี้ย
สวย
บรูม
หูแม่งเลยแม่งเลยแม่ง
บรูม
มาแล้วมันมาแล้วมันบินอยู่ไหนวะมันบินมากำลังบินมา
ลอยกลางอากาศรู้จักเปล่า
ทำไมมันสูงสูงสูงกว่าเดิมเลยนะเนี่ยสูงกว่าที่เคยเล่น
สูงไหมสูงไหม สูงมาก
เฮ้ยทำไมมันมีล้อด้วยวะนี่คือซากของพี่ออฟพี่เต้
มันก็มีล้อพี่รถไม่มีล้อจะเป็นรถอะไรวะ
เอามา เราไม่มีร้อยสักเรืออะไรสัตว์
เออ
เนี่ยมีล้อกระเด็นออกมาด้วยเนี่ย
เอารถหายไปไหนอะ
มา เหลือคันหนึ่ง
สวัสดีสิ่งที่เหลือเหลือของพี่ออฟ
เหลือกี่คัน
พี่ดิวจอยเข้ามานะพี่จอยเข้าได้อยู่
ยังมันไม่ขึ้นมา
พี่ดิวหลุดเหรอ
ดิวหลุด
ใช่พี่สั้น
ฮะ
พี่ดิวบอกแล้วให้เมียเขามีบ่อยๆ
เดี๋ยว
โคตรเหี้ยเลยพี่ดิว
พี่
ว่าเล่นอะไรพูดอะไรอะไม่เข้าใจเลยอะ
เออพี่ ดิวนี่มีแต่ความจังไรอ่ะพี่
ค่อยรู้เรื่องอยู่ตายแล้วพี่ดิวเอ้ย น้องยังใสๆอยู่พี่
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ผ่อนเรื่องผ่อนเรื่องโอ๊ตอ่ะ
ถ้าคนไม่เคยทำจริงแม่งไม่รู้เรื่องนะเว้ยสัตว์
ก็เขาเคยทำไงไม่ต้องไปถามหรอก
เข้าไม่ได้ด้วยเจอเน็ต
โอ้
อุ้ยกล่องกระเด็นที่หาย
กากอ่ะ
ยิงดัก
โอ้
เฮ้ยเรียบร้อยจังหวะนี้ไม่
เจ็ด
ลอยล่วงเปล่า
น่ารอดดิเฟรม เฮ้ยนี่ไงมันล้มมันล้มมันล้มยิงเลยเอ้ยเฮ้ย
เน็ตก
ลา
เกือบ
าก
ก่อน ลาก่อน
มีเคนเนอร์เอ็กเคนเนอร์เอ็ก
แอะแอะแอะ
เออนั่นแหละ
ตั้ม
โอกาสที่จะยิงผมอะผมบอกเลยนะ
ทำไมต้องเป็นรถสีแดงกับรถสีเหลืองด้วยอ่ะ
100%อ่ะพี่มีโอกาสยิงผม 1,000,000% อ่ะ
ไอ้ก้าไอ้ก้า แดงกับเหลืองนี่กำลังตีกันเลย
โอ้ล่วงล่วงล่วง
เออ
เฮ้ยอยู่ห่างกันหน่อยอยู่ห่างกันหน่อย
เดี๋ยว
ยิงอัดหัวกันจ้า <laughs> ยืนใกล้ๆกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอีกกระสุนน่ะเก็บไปใช้บ้าง
เปลี่ยนรถได้นะเปลี่ยนรถได้นะไม่นี่ไม่ว่านะรถเราใช้ได้จำกัดไม่จำกัดนะไม่เปลี่ยนได้ตลอดเลย
ยิงผมยิงไม่โดนหรอก
ช่วงเหมาะสมแล้วก็เปลี่ย
อุ้ยโอ้
โ
นไปเลยโอ้
โหระเบิดเลย
ดนมอมแม่ง
โหมีไป
กระเด็น
หายจัดเคนบักข้างบนเลยเหรอ
เดี๋ยว
กระเด็นออกนอกรถเลย
เมื่อกี้ใครยิง
กระเด็นกระดอนเลยอ่ะจริงๆอ่ะ
ผมเอง
ปลิว
ความโหดของน้องแบงค์ไม่เคยเป็นรองใคร
โอ้โหพี่แบงค์
ตูม
ไม่ต้องพูดถึงพี่แบงค์อ่ะ
วิว
ไหน
จัดเดเบจัดไป
เออโดนอีกนัดโดนอีก
จัดไปจัดไป
ยิง
นัด
โอ้
ดัก
โอ้โห
ย
ตกตกตกลูกกูตกลูกกูตก
โอ๊ตโอ๊ต
เหมือนยิงเหมือนคนตาเข
กูแนะนำนะ
นี่มันล้ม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 เอ้ยเอ้ยมึงหนีสัตว์หนี
มึงเอารถขึ้นไปข้างบนเว้ยโอ๊ต โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตฟังกูมึงเอารถขึ้นไปข้างบนนะเสร็จปุ๊บมึงก็กระโดดลงมาเลยสัส
โอเค
สี่คนถ้ามึงเก็บได้หมดนะเยี่ยมึงคือพระเจ้าแล้วฮะ
ดักยิงดัก โอ๊ตจะเอา
เอายิงไปไหน
เดี๋ยวกี่คัน
ยังไง
กันนะยิงไปนู่นกันนะ
เนี่ย
เดี๋ยว
ตูม เฮ้ย
กระเด็นกระดอน
เรียบร้อยมาตีลังกาตามไปจังหวะนี้ไม่รอดสองดอกไป
โอ
นี่
เรียบ
้
ตาย
ร้อยเย้ดีใจด้วย
ไม่
ฝั่งกูมี3ใช่ไหม
เชื่อไหมผมแม่งเกือบเบ็ดไป1,000อ่ะ
ถาม
กำกับโดยไมเคิ
เมื่อกี้เบ็ดไปตั้ง 10,000
ไม่ใช่ 1,000
ลเบย์
เนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้เบ็ดอ่ะ
เกือบเบ็ดไป 10,000อ่ะ
อีน้องเมย์ไม่ได้เบ็ดนี่
ก็เมื่อกี้ไม่ได้เบ็ดอ่ะไม่ค่อยชอบเบ็ดเท่าไหร่
อ๋อ แล้วชอบอะไรคะ
ฮะ
ชอบอะไรคะไม่ชอบเบ็ดชอบอะไร
ถามแบบนี้แล้วจะต้องตอบยังไงอะ <laughs> แล้วต้องตอบยังไงอะ
เนี่ยคือตอนนี้ชีวิตผู้ชายตอนนี้คือประมวลผลอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เมย์
ถามแบบนี้ก็เกิดการเงียบเกิดขึ้นนะ
เกิดการเงียบ
ไปไม่ถูกอะ
เกิดการแบบ การมีแบบ AFK อะไรอย่างงี้
หลุดกลางคัน
เกิดการ แบบจู่ๆก็
โอเค
disconnect the channel อะไรอย่างงี้
ฮัลโหล I'm Joker
มาโจ๊กเกอร์ต้องถือ RPG เป็น
โอเคฮะตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายขับรถขึ้นไปรับ
จูเกอร์
RPG ข้างบนนะฮะโอ้
ไอ้เชื่อ
ไปแล้ว
ย ไปเว้ย
แล้วไอ้ทางขึ้น
แตกหน้าเลยเนี่ยแตกหน้า
เล
ป็กติ
กๆแล้วจะขึ้น
เลยเนี่ย
เซเว่นเขาจะบอกว่าสนใจรับซาลาเปาเพิ่มไหมผม
ยังไง
เฮ้ยกล่องมันล่วงได้โอ๊ต
สนใจรับ RPG เพิ่มไหม
แล้วลองกองเลย
สนใจรับการโม้เพิ่มไหมคะ ไปเว้ย
โอ้ยสวยงาม
เฮ้ย
สวยงามจะโบ๊ะ
ตีลังกาอย่านะ
เฮ้ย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 โอ้โหมันแรง
อุ้ยเฉียวตูดเฉียวตูด
โอ้โหโอ้โห
ไปอ่ะ
เอ้าคืออันนี้มันต้องชน
ลบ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 โอเค
โอ้ยโอ้ย
ไอ้นี่ใช่ปะอันนี้คือต้องชน
เราต้องกะระยะพอดีว่าน้องเมย์เราต้องเบาๆหน่อยตอนนี้แรงมันสูงเราไม่ต้องแรงมากมันแรงมันสูง
กล่องเหรอ
สรุปต้องให้ต้องเบาขับเบาๆใช่ปะ
ใช่ใช่ขับเบาๆขับเวลาจังหวะจะล้มเพราะแรงมันสูงอยู่แล้วเราไม่ต้องแรงเยอะ
โดนกูใครแม่งยิงวะ
กะให้พอดีกับแรมอ่ะ
เบาไปก็ไม่ข้าม
โอ้ย ขึ้นไปขึ้นไปเลย
อ้า
กลางอากาศเลยใครวะ
พี่เมย์เป็นไรพี่ เป็นไรจ๊ะพี่เมย์โอ้โหเยี่ยโดนเหยียบ
ไอ้เคนทำไมเดิน
หงายหลัง
โดนเหยียบไอ้สัตว์โดนเหยียบ
ตายปะวะ
เดี๋ยว
หงายหลังเลยอ่ะ
ยังไม่ตายอีกโอ้โหอึดเกิน
ไอ้เชี่ย
ไปคนแรกอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะจัดไป
พี่เต้ย
นั่นแหละสวยงาม
ว่า
ต้องชนยังไงอ่ะพี่ชนกล่องเหรอหรือว่าชนคน
สวยงาม ใช้ได้ใช้ได้
ชนคนครับชนคน
ไม่ต้องชนกล่องให้ไปชนคนอื่นใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
จะไปชนกล่องทำไมอ่ะ
ชนกล่องแล้วมันได้อะไร
ชมทำไมว่าของ
โอ้ยเรียบร้อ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 ย
ได้นี่
ไม่
เฮ้ยลบ
อะไร
แค่
เรียบร้อย
ลบโอ้ยโอ้ยหมุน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 หนีหนีหนี
เฮ้ยลงไปซ้ำลงไปซ้ำโอ๊ตลงไปซ้ำ
ว้าย
หนีหนี
ซ้ำดิโอ้จนเหี้ยจนเขาไปอ่ะจนเขาไปอ่ะ
เกือบไปแล้วกู
ไม่ซ้ำคนที่แบบล้ม
ถอยหลัง
เอ้ย
ก่อนดิ
เหลือใครบ้างเนี่ย
เอ้ย
เออ
เหลือกูไก่แบ๊กสองคนน้องเมย์ตายแล้วเหรอคะ
ตายคนแรกเลย
โอ้น้องเมย์รีบตายเลยลูกมาเดี๋ยวเลย
พี่แบงค์โคตร slow life อ่ะเจ๊ดูดิ
ถอยหลังทำไมวะน่ะ
โลไลท์
ใครเหวอนะ
โคตร slow life
โยโย
ใครเต้นเหวออยู่น่ะ
อ่ะ
่ โยโย่
เอ้ยใช้รถเป็นเกาะ
โอ้เดี๋ยว
ขึ้นมาก็โดนนะเว้ย
กำบังดิใช้รถสีแดงเป็นเกาะกำบังเว้ย
เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะแบงค์
อ้า
เออสวยงาม
ทำไมพี่แบงค์ได้พี่ออฟได้คิวอย่างเดียววะเนี่ย
ต้องให้พี่เต้ยจัดการแล้วเนี่ยตายแล้วพี่เต้ยคนเดียวแล้ว
เหลือพีเตอร์คนเดียวแล้วหนา
เก็บเอเลยเว้ย
โอ้ยไอ้สัตว์กูไม่เป็นเอกสัตว์ กูไม่อยากเป็น
ACE
พีเตอร์เก็บสอง
ACE
เออ
ACE ไอ้พวกอาเซียน
HIV หรือ
บ
ยิงมันระเบิด
เปล่า
ู
พี่เต้ยมี HIV ในร่างกาย
พีเตอร์
โอ๊บ
ยิงแล้ว
พีเตอร์
เว้ยป้องกัน
เอามันเอามันโอ้โห
ก็เหลืออีกหนึ่งอยากชนะเมื่อกี้พี่นิวก็ตาย
วิกเตอร์
เก่งมากเก่งมาก
ไปด้วย
เออ นี่ไงไอโอ๊ตมี HIV อยู่ในร่างกายไง
สัตว์
เก็บ
เติม
อ่ะ
ถ้า
เพิ่มเติม
ทีมกับ pro player
5-3
คืออย่าหลุด
ไงพี่เดวพี่ดิวรู้จักไหมพี่
นี่ก็เตรียมร้องไห้ได้เลย
pro player อ่ะ
เดี๋ยว กูเปิด God Mode แป๊บ
อยู่กับทีม pro player อ่ะ
กดโหมด
อยู่กับทีม pro player พี่ต้องทำใจพี่ คือความ
แล้ว
ทำไมสันขาย้ายใหญ่
เก่งไง
มันตรงกับตัวหนูหรือเปล่า
<laughs> เงียบเลยพี่เมย์เงียบเลย
พี่เต้ไม่ได้ RPG เลยเฮีย
เจ้าพูดแทงใจดำอีกแล้ว
แฮ่
มามันมาแล้วมาแล้ว
พี่เมย์บอกไม่น่าเลยไม่น่าเอาเรื่องจริงมาพูดเลยใช่หรือเปล่าไม่ใช่ นี่ไงนี่ไงดูดิฟเทนเนอร์เอ็ก
เฮ้ย
โดน
โดนไปนัดหนึ่ง
เฮ้ยอุ้ย
ผมนี่ตีลังกาเลย
ตามได้ตามเลย เพนมาแล้วอุ้ยเย้ยระเบิดอัพตัวเอง
โดน
หาเอ้ยยิงใกล้เกินไป
ไอ้เหี้ย
เต้ยเป็นไรจ๊ะ
ซ้ำเลยซ้ำเลย
เป็นไรจ๊ะพี่เต้ย
กูโดนสามนัดทำไมรถกูระเบิดวะ
พี่เต้ยเป็นไรครับพี่เต้ย
ผมยิงอัดใต้ท้องไปทีนึงไง
ดี
โอ้ยไอ้เหี้ยขับรถชนรถ
เห็นน้องเมย์เล่นเห็นน้องเมย์เล่น
ความรักอันยิ่งใหญ่
เอาพีเตอร์ตายเหรอ
ค่ะตายคนแรกเลย
ฆ่าตัวตายอย่างนี้
อันนี้พี่เปิดก่อนไงพี่จะได้ดูน้องๆเล่นกันยังไง
เนี่ย ไอ้เต้ยมันจะฆ่ากูแต่มันตายตัวนึง
เหรอ
อ๋อ
นะ
เป็น
โดน
ข้อแก้ตัวที่แบบว่าไม่น่าเชื่อถือมากเลย
พี่ดิวเปลี่ยนรถไหม พี่ดิวเปลี่ยนรถไหม
อ้าวเหี้ยล่วง
เด็กอนุบาลยังไม่เชื่ออะไรเงี้ย
รถไฟไหม้แต่ใครย่างไก่ข้างในอ่ะ จากหน้ายิงจากหน้าอะไรครับ
กูเห็นไอ้โอ๊ตเล่นแล้วกูหงุดหงิดไว้
โคตร
จากหน้า
ทีมมันเล่นคนเดียวนี่มันแบบจริงจัง
ผมดู
เอา
มากเลยนะเล่นเป็นทีมแม่งเล่น
ไม่
เฮ้ยยิงดักข้างบนยิงดักข้างบนจังหวะเหินจังหวะเหิน
ที่อะไร
อ้าว
อืม
กลางอากาศยิงกลาง
ดักแล้วเอาเลยเอาเลย
เสียงเสียงชนกัน
อากาศ
ไม่มีสมาธิ
เออช่วยด้วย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  แอมีโอ้หลบทันมากโคตรโชคดีอ่ะคือแบบผมเป็นคนโชคดีไงไม่อยากจะโม้เท่าไหร่
ไหนเอามาแล้วยิงดักหน้าเลยหนู ดักหน้ากะเอา
เปลี่ยนรถกันแม่งรถยนต์ RPG ไป
มันต้องดัก
เอาไว้
สองลูกไม่น่าจะรอด
กะระยะแค่ไหนกันนี่
ต้องกะแบบกะระยะเอาอ่ะพี่ก็พูดไม่ถูกต้องกะคือมันกะยังไงมาแล้วหัวหนูค่ะ
ทำไม
ข้ามไปแล้ว
กลัวล่วงจุง
ไอ้มันลงพอดี
คือจริงๆนะคือแบบทางมันใกล้แล้วก็มันยากพอสมควรคือมันต้องตั้งหลักใกล้ๆเลยอะไรเงี้ย
กะหน้าเลยอ่ะ
ใกล้ๆใกล้ๆค่อยเร่งเครื่องอะไรเงี้ยหรือไปจอดใกล้ๆอะไรเงี้ยให้เขาระเบิดก่อน
ใกล้ๆก็ระเบิดตาย
เฮ้ย
โอ้ใครกระเด็นอย่างนั้นวะ
อ้าว
แต่น้ำแม่ถูกแล้วกะถูกแล้วเมื่อกี้จังหวะแล้วถูกเลยแหละ
อ้าว อ้าว ดีนายตัวเองเฉยเลย
ติดเกาะเลย
เอายิงอัดตัวเองอีกแล้ว
เอาเลยอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะ
มาแล้วกะหน้ากะล่วงหน้าไปเลย แปวมันไปแล้ว
มันไม่รู้แล้วว่า
เมมาแล้ว
มาทำไม
ต้อง
หลังหลังหลังเมหลังหลังยิงเลย พี่เมย์
อ้า
สักพักกูจะเอาระเบิดมาโยน
ยิงช้าไป
ลงไปเลยลงไปเลยตายแล้ว
สามอีกนัดนึงเรียบร้อยแล้ว
โอ้ไม่ทัน
เรียบร้อยสวย
อัดหน้าตัวเอง
มัน
กูบอกแล้ว
รถมัน
เลย
ว่าลงไปเลยมึงจะตายแล้ว
ช้า ลง ไม่ทันแล้วมันลงไม่ทันแล้ว
สวย
เอาเหรอคนนึง
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โหไปยิงอัดตัวเอง
ตูด
อันตราย
ตายอ่ะ
เต็ม
อันตรายโอ๊ตอันตรายจังหวะเมื่อกี้เดี๋ยวกระเด็นลงตัวไอ้เหี้ยจ็อกเกอร์ที่จ็อกเกอร์มาว่ะ
โอ๊ตเปลี่ยนรถโอ๊ตเปลี่ยนรถ
โจ๊กเกอร์เอง
โอ๊ตอย่าเอารถสีเหลืองเอารถสีเขียวไป
จ็อกเกอร์เลยเหรอพี่
เฮ้ยไม่
จ็อกเกอร์ไอ้สัตว์ที่มาเล่นไพ่
จ็อกเกอร์เว้ย
รถคันนี้โดนระเบิดไปแล้วโอ๊ตรถคันนี้โดนระเบิดไปแล้วเอาอีกคันนึง
เอาเลยเอาเลย ไอ้เหี้ย
เนี่ยไอ้ที่มันจอดหันหน้าฝั่งเนี้ยมึงไม่ต้องเอาเลยมึงเอาไอ้อันที่มันจอดนิ่งๆอ่ะเออ
แล้ว 1-1 แล้ว
เนี่ยแหละไม่เคยโดนระเบิด
ไม่ได้แล้ว
หรือเปล่าว่ากูจำไม่ได้เหมือนกันนี่จอด
ถ้าคิดว่าใกล้ๆมากก็วิ่งหนีไปก่อน
อ้าวเหี้ย
มึงชัวร์ป่ะ
กูดู
ชัวร์ป่ะ
มันใช่ไอ้สัน
ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์นั่นแหละเอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ไอ้เหี้ยกูไปเปลี่ยน
มึงเอารถที่สามแล้วไปเอา
ไอ้เหี้ยอย่าพลาดก็แค่ระเบิด
ไปเลยไปเลยคัน
รถที่สาม
เปลี่ยนตรงนู้นดีกว่าไอ้สัส
นี้แหละคันนี้แหละ คันนี้แหละคันนี้แหละ
มึงไม่เอารถที่สามแล้ว
รถคันนี้แหละคันนี้แหละเป็นรถคันใหม่ที่เพิ่งทำมามีคนเคย
กระจกยังดีอยู่ เออ
ไม่
รถชนตายตรงสามแยกมาก่อน
ไม่กูจะเอาคันนี้
อันนี้สูงจริงนะแรมสูงมากด่านนี้
เล่นยากมากอ่ะคนที่เป็นคนขับอ่ะ
มันเหมือน มันขึ้นช้าพี่แรมอ่ะ
ใช่แล้วก็จะลงมาถึงปุ๊บ RPG มันต้องแบบพร้อมๆกันอะขึ้นพร้อมกัน
มันไม่ใช่ขึ้นช้าคือมันขึ้นแล้วมันเลยอะไรอย่างเงี้ย
2-3 คันอะไรเงี้ยให้แบบยิง
ใช่ต้องขึ้นพร้อม
ใช่แ
ยากขึ้น
สองสามคันน่ะ
ล้วก็บัมกันแล้วก็อีกคนนึงอาจจะแบบขับรถเหยียบอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลย
หายไปไหนแล้ววะ
ไว้โดนสองนัดสองนัดก็ควรหนีแล้วอะ กะล่วงหน้า
เผื่อๆนัดเดียวก็อาจจะหลับในได้นี่ไงนัดหนึ่งเออเนี่ยนะจอดจอด
ตูมไปแล้วซ้ำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จอด จอดถอยถอยชนเลยชนเลยชนเลย
เดินหนีซ้ำ
นั่นแหละชนเลยชนเลยชนเลย
วิ่งก่อนวิ่งไกลวิ่งไกล
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
วิ่ง วิ่งอีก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 วิ่ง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 อย่า
โอ๊ยมึงลงไปเลย
เอ้ย
ไอ้มึงไปดิไปดิขับไปหา
ยิงยิง
นิดเดียว
เขาดิโอ้โห
เรียบร้อยโอ้ว
เอา ไอ้สัตว์ ชนะ
ไม่คือมึงน่าจะขับไปหาเขาให้เขาแบบยิงให้มึงเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะ
โอ้กู
ไม่เป็น
หลับใน
ขับไม่ได้สัตว์มันไม่ใช่เลี้ยวง่ายๆนะเว้ย
กู
ไม่เกี้ยคือน่าจะเลี้ยวได้อยู่นิดนึงอาจจะแบบสะเก็ดโดนสะเก็ดระเบิดอะไรอย่างเงี้ย
ลองเป็นเองไหมเฮ้ย ไอ้เหี้ยบนไหนแต่กู
เออว่าโอ๊ตร้องไห้
กูไม่ได้บ่นกูบอกกูไม่ได้บ่นกูบอกถ้ากูบ่นให้กูบ่นไหมล่ะจะให้กูบ่นไหม
บ่นอะไรบ่นหัวหมูเลย
เดี๋ยวกูแรปให้ฟังเลย รู้จักว่าเฮียแรปเปียว
ฟังเสียง
อ้าว
ไอ้เฮีย
เฮ้ยเดี๋ยว
อีสานปืนพก
ปืนแตกไปเหี้ย
นะได้ปืนพกเหรอ
อ้าว
เออปืนพกไอ้สัตว์
เอาสบายไว้ตอนนี้เล่น
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันแบบนิ่มๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
ตาหน้าเราก็ได้ปืนพกเหมือนกันเคน
ไก่นิ่มๆเลยตอนนี้
สีชมพ
ไม่
ู
อ้าว
คือเดี๋ยวแล้วมันปืนพกมา
เดี๋ยว
ตัวอะไรวะ
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยรถอีสเก็ตไอ้สัตว์ไม่ใช่รถปืน
ไอสัตว์เหยียบกูไอ้เหี้ยใครไว้
เดี๋ยว
น้องเมย์ใช่ไหม
พี่
ไอ้เหี้ยเป้าก็ไม่มีเป้าก็ไม่มี
เป็นพี่ออก
แล้วมึงจะยืนนิ่งทำไมเนี่ย
อีสาน
ไอ้นี่มันค้างอ่ะมันไม่มันเห็นเป็นนะเนี่ยไอ้รูป
เอาเว้ย
อ๋อมันเห็นเป็น
อะไรพวกเนี้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยขึ้นไป
ภาพโกรธอะนะ
ที่พี่เคยเป็นอ่ะ
ย่ามันครับ
เฮ้ยมาแล้วมาไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ตอนนี้สบาย
ผมหลุดดีกว่า
เหยียบตามเหยียบ
สบาย
อ๋อ ขึ้นไม่ถึง
ผมหลุดดีกว่าที่หมาย
เฮ้ย
ชึบ
ขยับไม่ได้
มึงอ่ะให้เกียรติปืนพกด้วยสัตว์
วีเดียวไอ้อ๊อฟ
เอ้ย
ถอยไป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 
ไอ้เหยียบพี่เต้ยชน
ขับมาเอง
เอาชนะแล้ว
จบง่ายๆเลยอ่ะ
มึงให้เกียรติปืนพกบ้าง
อะไรจะเก็บโหดขนาดนั้น
ต้องแบงค์เหยียบสนาม
เหยียบเละเลยอ่ะเอามีแขกเข้ามาเว้ย
ถ้าผมหลุดดีกว่า
เคนหลุดเอามีแขกเข้ามาทดแทนมึงเลยเคน
เอ้าแล้วไป แค่นี้งั้น
ที่หมาย
ตายแล้ว
แล้วทุกอย่างมันค้างหมดเลยอ่ะ
ตอนนี้เราให้กดชิปเราต้องยิงผ่านกระจกนะเว้ย
เออ อะไรวะ
ยิงผ่านกระจกเมื่อกี้พี่ออฟยิงผมเกือบตายพี่ออฟหรือพี่
พี่
ดิวอ่ะเออพี่ดิวยิงผมเกือบตายอ่ะ
ไอ้แบงค์แม่งเหลือนิดเดียวแล้วอ่ะไอ้เหี้ยชนกูไส้ขาด
โอ้ย นี่มีความฮาร์ด
ไส้ขาดเลยอ่ะพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ว่ารอบนี้เราต้อง
โอ้โหแล้วจะยิงยังไงนี่
ไม่ยากอะมันจะมีกระจกช่องนี้นิดนึงอ่ะยิงเข้าไปเลยหนูยิงอ่ะรัวๆเลย
ยิงผ่านกระจกไปเลยพี่
แค่ RPG ยิงแบบไม่ต้องเล็งก็ยังยิงไม่โดน <laughs> แล้วคิดว่าเบนจะใช้ปืนพกยิงโดนหรืออย่างไร
ยากไม่ยากไม่ยาก
ทำไมผมมีอิมวะ ไหนบอกว่าไม่มีเป้าไง
ไม่ยากไม่ยากเราจะว่ามันขึ้นมา เราต้องอยู่ไกลๆกันด้วยอย่าอยู่กับที่
เอาไม่เหลือให้เลย
แต่รอมันสปาร์นู่นไงกระบอกหนึ่งโอ้หลายกระบอกเลยหนู เฮ้ย มาละ
หัวแตกหัวแตก
หัวแตกหัวแตกเห็นไหมบอกแล้วยิงไม่ยาก
บรุมบรู
บอกเลยว่าผมมันไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ
จัด ฆ่ากูสองตาแล้วนะมึงเนี่ย
เฮ้ยได้รถว่ะเอารถไปขับเล่นกันนะ
แต่คิดว่าฉายโจ๊กเกอร์มาแค่เล่น
ไปขับรถลงไปยิงข้างล่าง
รถดัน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 เอง
ตายตาย
เอา
เออ
ว่าโจ๊กเกอร์มาเล่น
ไอ้เฟรมเอา
เอา
เอ้ย
เพื่อนกระเด็น
เดี๋ยวได้ตายกันเองหมดหลัง
คน AFK หนึ่งคนครับ
กันไว้ กันไว้กันไว้
ไอเอฟเควะ ไอออฟเหรอ
หลุดมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่โดดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้
เอา
โอ้โห
ไอ้โตไอ้สัตว์มึงคิดว่าเป็นแลมโบ้เหรอไอ้เด็กใหม่
เจริญแหละพวกกู ไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยกูเหินไปเจอแม่งกระโดดลงรถ
ฉลาดไหมล่ะมึง
เจริญแหละ
เดี๋ยว
ไม่รู้จะลงทำอะไร
ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยตายกันแล้วเหรอ
เมย์บอกยังเดินสวยอยู่เลยค่ะ
มาเพื่อวิ่งเล่นอย่างเดียว
โจ๊กเกอร์ก็ฝึกซ้อมยิงปืนมาเหมือนกันนะ อย่างเช่นยิงหัวเพื่อนได้เป็นถนัดเลย
มาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว
บุ้มบุ้ม
โอ้ยเหี้ยเตรียมตัวรับแรงกระแทก
ไม่นะอย่านะ
น้องเมย์น้องเมย์น้องเมย์กูโดนแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ไม่
หนูวิ่งหนูวิ่งหนูวิ่ง
ไม่
ไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่งวิ่งมันมีรถกั้นให้เราอยู่ไม่ต้องกลัว นี่ไอ้ออฟไอ้สัตว์เอาเหรอไอ้ออฟไอ้ออฟ
ไอ้เหี้ยรถไหลรถไหลรถแก้วไม่ไปรถแก้วไม่ไป
ไอ้ลูกกระหล่ำปีเหี้ย
อ้า อย่าอย่า นี่คนเหลือคนเหล็ก ไปแล้ว
เย้
เฮ้ย
ยิงได้ สุดยอดชนะ
โดนเหยียบสองรอบได้ตายเฉยเลยห้อยพระรุ่นอะไรอะ
เราบอกออกมันจะให้
จึนจึนจึน
ดูห้องใต้ดินดิ
โหดูท่าจ็อกเกอร์
โจ๊กเกอร์ MVP
โอเคผมจบกันไปแล้วกับด่าน RPG vs Insurgent นะฮะเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
โจ๊กเกอร์ต้องใส่กี่แตก
<laughs>